สวัสดีจ้าพี่น้อง พาดูสวนนิดนึงจ้ะ ไปเที่ยวกลับมา อะไรก็เปลี่ยนแค่สิบวันหนึ่ง นี่ที่ฉันตัดให้ดูน่ะ ที่ฉันตัดให้ดูวันนั้นว่าวิธีตัดตัดยังไงอ่ะซูชินี่เนาะบัวฝรั่ง วันนี้มัน กลับมาดูพี่น้องมันเขียวกันดูน่ะ ปลูกในคอกปุ๋ยพี่น้อง เนาะ ซูชินี่ต้องปลูกในคอกปุ๋ยจ้ะบัวฝรั่งฉัน ปลูกต้นเดียวเนาะแต่ปีนี้ฉันปลูกสี่ต้นดูว่าที่เหลืองด้วย เนาะแม่บ้านเก็บไว้ให้สามสี่ลูกเนาะ สีเหลืองเนาะต้นนี้ฉันก็ไม่เอาทิ้ง ลูกใหญ่ละจ้ะเป็นแคนตาลูปจ้ะปีที่แล้ว เออ ไม่ตัดมันเนาะไอ้ฟักทองยักษ์เนาะสีส้ม มาปีนี้ แคนตาลูปจ้ะฉันตัดยอดนะ ยอดอ้วอ้วฉันตัดออก เนาะ มันอยู่กับปุ๋ยมันก็งามแล้วพี่น้องดูอะ <laughs> แค่นี้ก็เลยลกไปเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาดู ฟังนี่เนาะ เนี่ยแม่บ้านแกเก็บ ให้ฉันแล้วจ้ะ เดี๋ยวพาดูฟังนี่เสร็จแล้วก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะพอเดี๋ยวคลิปยาวจ้ะ แบล๊คเบอร์รี่แม่บ้านเก็บไปให้มันหกเอ้ยมันหก <laughs> มันร่วง มันร่วง เนาะ มันสุกมากจ้ะมันร่วงเนาะพันธุ์นี่ไม่มีเม็ดจ้ะเม็ดน้อย เนาะ ฉันเก็บไม่กี่เก็บไปให้ลุงนิดนึง ให้ลุงไว้กินกับ โยเกิร์ตจ้ะ เนาะปีนี้ไม่หลายจ้ะเพราะว่า ตัดให้มันมีแค่สองกิ่งเนาะปีที่แล้วมันดกเกินเนี่ยปีหน้านี่แหละจะได้หลายจะเอาไว้หลายเนาะ จ้ะเดี๋ยว มันมีของของของปีก่อนก่อนนู่นเหลืออยู่ต้นหนึ่งพี่น้อง ลูกมันจะสวยมากเลยเห็นไหม ลูกสวยมาก สุกไหม นุ่มๆ เนาะมันถ้าทุกมันเด็ดง่ายจ้ะ มันยังไม่ทุกหรอกนี่ เนาะ จ้ะแอปเปิลก็ไม่ดกพี่น้องปีนี้ นี่ พรุนดกดกพี่น้อง พรุนดกดก ดกมาก เดี๋ยวสุกแล้วฉันจะพามาเก็บจ้ะ ตอนนั้นให้ดูตอนเขียวเนาะ ยังไม่เท่าไรตอนนี้เหลืองเราเห็น เห็นเยอะเนาะ ตอนนี้เหลืองเราเห็นเนาะ เห็นแล้ว เห็นไหม ตอนมันเขียวๆอยู่มันก็มองไม่เห็นเนาะนี่มันยังไม่สุกมากพี่น้องมันยังเขียวอยู่อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ค่อยเก็บเนาะ ดกทุกกิ่งเลยจ้ะปีที่แล้วไม่ดกเนาะสองพันสิบแปดดก สองพันสิบแปดฉันก็เอาไปเมืองไทยเดี๋ยวไปให้พี่น้องกินเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่อร่อยมันยังเขียวๆอยู่เนาะ ต้องรอมันสุกมันหวานจ้ะ เนาะเดี๋ยวสุกเลยพามาเก็บพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปดู ฝั่งข้างบนกันเดี๋ยวคลิปยาวเนาะ พาดูนิดนึงจ้ะ ผักฉันงามงามผักสลัดด้วย เนาะ ปลูกติดกันโผดเนาะช้อนทิ้งตั้งหลายแล้วนะ พริกเป็นดอก พริกเป็นดอก ราสเบอร์รี่มัน ร่วงหมดแล้วพี่น้อง ตอนที่ฉันจะไปมันกำลังดกเนาะ กำลังสุกเลย ร่วงหมดแล้วนี่กำลังเป็นดอกอีก มาผสมเกสรให้ มันเป็นราสเบอร์รี่ที่เป็นลูกตลอดปีพี่น้อง เนาะ นั่นดอกไม้ นี่ก็อัดกันจังเลยเนาะ มันแรงมากพี่น้อง แม่บ้านบอกฝนตกที่หนึ่งที่ฉันไปเที่ยวสิบวันน่ะ นี่ดอกอันนี้ฉันก็เป็นดอกเลยนี่ เดี๋ยวไปดูลุงขุดมันฝรั่งกันเนาะ ว่าจะพาไปดูลุงไปขุดมันฝรั่งแต่ว่า มาเห็นตรงนี้พี่น้องดู ดูรุมบับฉันตัว มันคืองามเถะ ปาด <laughs> ดอกรักเร่นี่ ปาดดูพี่น้องไปใหญ่ๆอย่างนั้นเลย งามมาก งามมาก ไป ไปดูลุงขุดมันฝรั่งกัน มันแห้งแล้งมากพี่น้อง ฝนตกครั้งเดียวว่ะ อือฉันไปไปเที่ยวสิบวัน ฝนตกครั้งเดียว โอ้ไม่เห็นสีเหลืองพี่น้อง เนาะ ฉันกะว่ากลับมานี่สีเหลืองจะเป็นดอกแล้วว่าไม่เห็น เม็ดหลายๆน่ะปลูกง่าย ปลูกง่ายเนาะสตรอเบอรี่ก็เป็นลูกเหมือนกันจ้ะสตรอเบอรี่อันนี้เป็นลูก ตลอดปีจ้ะ เนาะ ฉันปลูกมะเขือเทศใส่กระถางด้วย เหี่ยว เจ้าของไม่อยู่เหี่ยว แม่บ้านแกไม่มารดน้ำทุกวันเนาะ นี่ เก็บไปให้ลุงกินกับ โยเกิร์ต ผัก ต้องเด็ดแขนงออกไป เนาะ เขียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เขียวแล้ว
Bei uns gegenüber. Vom Haus ist wie so eine kleine Einbuchtung. Ja, da stellt sich doch auch ein. Nö.